งบงบวันนี้มีอยู่ สามสี่ ตัวนะฮะตัวแรกคือตัว INTUCH ฮะ INTUCH เนี่ยรายงานกำไรออกมาที่ สามจุดสาม พันล้านบาทซึ่ง core earning ก็อยู่ สามพัน ล้านบาทซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะฮะจริงๆก็ตลาดคงคาดอยู่แล้วแหละเพราะว่าตัว ADVANC ก่อนหน้านั้นก็ผลประกอบการออกมาค่อนข้างโอเคนะเราเล่าให้ฟังเมื่อวานไปแล้วนะฮะ ก็เรา ADVANC เนี่ยเรายังโอเคแล้วคิดว่าในไตรมาสสี่ก็น่าจะยังโอเคด้วย INTUCH เนี่ยเราก็เลยคิดว่า gap เนี่ยมันเริ่ม พอผลประกอบการเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยคิดว่า downside มันไม่น่าจะกระทบแล้วตอนแรกเราชอบ ADVANC แล้วก็ไม่ชอบ INTUCH นะฮะแต่ตอนนี้ gap มันเริ่มแบบแคบลงก็เลยเรายังชอบ ADVANC อยู่เหมือนเดิมแต่ว่า INTUCH เนี่ยเราอัปเกรดขึ้นจาก ขายมาเป็นถือนะฮะส่วน ADVANC เนี่ยเมื่อวานก็มีประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ in line กับที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไตรมาสสี่ที่ธุรกิจน่าจะโอเคขึ้นปี ปีนี้พวก อาร์ ปู ธุรกิจไฟเบอร์บอร์ดแบนด์เนี่ยก็น่าจะยังโอเคฮะค่าใช้จ่ายในทาง ทางการตลาดไตรมาสสี่อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างซึ่งก็ก็เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ก็ไม่น่าไม่น่าจะมีประเด็นเท่าไหร่แล้วก็บริษัทตั้งเป้าทำกำไรจากธุรกิจที่ประทีบอร์ดแบนด์เนี่ยภายใน หนึ่งถึงหนึ่ง ปีครึ่งข้างหน้านะฮะยังเป็นหุ้นที่เราชอบอยู่ฮะแล้วก็ยัง งบตัวงบที่ออกมาเอ่ยตัว analyst meeting เอ่ยก็ถือว่า in line กับที่เราคาดฮะก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับตัวนี้เป็นหุ้นที่ที่ถ้าถ้าสังเกต ADVANC เป็นหนึ่งตัวที่แบบว่าตลาดลงมาเยอะแต่ว่าหุ้นตัวนี้ไม่ค่อยลงเลยนะเพราะว่าผลประกอบการนี่ค่อนข้างดีมากนะฮะ COM7 เราทำ preview สาม คิว ฮะคาดกำไรอยู่ที่เจ็ดร้อยแปดสิบแปดล้านบวกแบบเออบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว ก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าตัว iPhone สิบห้าไตรมาสนี้ออกมาแล้วก็แรงตอบรับค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็มีการขยายสาขาด้วยไตรมาสสี่เนี่ยน่าจะเป็น High Season ของพวก spending พวกนี้ด้วยนะฮะก็น่าจะเห็นกำไรที่ดีต่อเนื่องนะฮะ ก็เอ่อแต่ธุรกิจใหม่พวกขายรถไฟฟ้านี่ยังเฉยๆอยู่ฮะไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ยังคงแนะนำซื้อฮะ target price สามสิบเจ็ด บาท ตัว งบ global เมื่อวานเนี่ยหลังจากจบรายการก่อนจบก่อนเริ่มรายการนิดหนึ่งงบ global กับ HMPRO ออกครับแต่เรายังไม่ได้อัปเดตได้ฟังก็อัปเดตเร็วๆงบ global ออกมาก็ ห้าร้อยยี่สิบห้านะฮะก็ยังค่อนข้างแย่แต่ก็ in line กับที่คาดนะฮะ in line ที่คาดจะต่ำที่ตลาดคาดนิดหนึ่งนะก็ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายกับเปิดสาขาแล้วก็ตัว รายได้เนี่ย มันยังไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่แต่ว่า จังหวัดที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวเนี่ยยังโตได้ดีนะไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตหรือสมุยนะฮะตัวนี้เราก็ถึงแม้ราคาลงมาเยอะแต่ว่าเซลล์มันยังไม่ได้ strong มากนักนะฮะเราก็ยังแค่แนะนำแค่ถืออยู่ครับ ส่วน HMPRO เนี่ยเป็นหุ้นที่อาจจะเราชอบมากที่สุดในกลุ่ม Home Improvement นะฮะผลประกอบการก็ออกมาตามคาดนะฮะก็คือได้ไป หนึ่งจุดห้า พันล้านก็ flat year on year นะฮะก็ สี่ คิว ก็น่าจะดีขึ้น มีฐานที่ต่ำจากปีที่ก่อนด้วยว่า same store growth เอ่อ same store sales growth สี่ คิว ปีแล้วเนี่ยค่อนข้างแย่นะปีนี้ก็น่าจะดี ยังคง แนะนำซื้อนะฮะ target price สิบสี่จุดเจ็ด ฮะ